ทุกวันคือโอกาสใหม่ โอกาสที่จะต่อยอดความสำเร็จของวันวาน โอกาสที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ โอกาสที่จะวางความล้มเหลวบางอย่างไว้ข้างหลัง แล้วเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่เราจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ทุกคนต้องการโอกาสอย่างน้อยที่สุดสักครั้งในชีวิต โอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น โอกาสที่จะช่วยกันสร้างสังคมให้มีความสุข และทำให้โลกอยู่คู่กับธรรมชาติตลอดไป บางจากเราเชื่อว่าแค่เพียงหนึ่งโอกาสสามารถสร้างหลายล้านความเป็นไปได้ บางจากสร้างสรรค์เพื่อโอกาสไม่รู้จบ